ระวังระวังหน่อย
เดี๋ยวนะ ปึ๊บ อ๋อตรงนี้มันโอ้โหไม่ธรรมดานี่พี่ต้องหันมาทางนี้ สำคัญไม่อยู่นะเนี่ยเพราะน้ำหนักเยอะปึ๊บเอ้ย
มานี่มานี่ ก้าวมานี่ <laughs> ก้าวมาตรงนี้
โอ้โห เดี๋ยว รองเท้าพวกนี้ลื่นด้วย
นะ
โอเคนะ ครับ
ครับครับ
โอเค เดี๋ยวสุดครับพี่ เดินเข้าป่าอย่างน้อยๆน้ำต้อง10 ขวดนะพี่ต้องเอาน้ำไป
ต้องมี
ครับอย่างพวกเสบียงอาหารแล้วก็
ต้องติด
เตรียมพวกมาม่าปลากระป๋อง
ง่ายๆ
ไม่มีสมบัติอะไรใช่ไหมพี่นี่
ไม่มี
ใช่ไหม <laughs> นอกจากเจ้าของเขา โอ้โห ตอนนี้มาอยู่บนยอดเขาแล้วพี่น้อง นะครับตอนนี้ก็จะ เดินทางกลับแล้ว เส้นทางก็ ให้พี่น้องมอง นะครับ บรรยากาศเป็นยังไงครับพี่น้อง ทูนมองเห็นภูเขาอีกฟากหนึ่งลิบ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  โอ้ไม่ธรรมดาแล้วพี่น้อง ตอนขึ้นมานี่ก็ยังถือว่าสุดๆตอนลงนี่ นะครับผมว่ามันสุดๆกว่าขามานะนี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดูพี่น้องนะครับข้างล่างก็เคยเป็นโพรงเป็นถ้ำ นะครับที่มองเห็นมันเหมือนบรรยากาศเนี่ยข้างล่างเป็นถ้ำเป็นโพรงหมดแล้วพี่น้อง นะครับ ฟังดีๆเนี่ยมันเหมือนเสียงเขาปะทะกันหรือยังไงพี่ มีเสียงเหมือนในพวกจรวดพีจีด้วย
นู้นแหละอยู่เข้าลูกนู้นอ่ะ
อ๋อปะทะกัน น่าจะเป็นกองกำลังทหารนี่กะเหรี่ยงกับพม่าเนาะพี่เนาะ เพราะว่ามันปะทะกันอยู่เรื่อยตอนนี้เราก็อยู่ใกล้พื้นที่ของมันแล้วนะนี่
ระวังด้วยนะ
ครับได้ครับ ใครจะมาเดินพี่แบบนี้ ใช่ไหม ขนาดเราเดินขนาดเราเชี่ยวชาญในการเดินป่ายังแฮกแฮกแฮกแล้วนี่
กำลังเดินอยู่ด้วยแหละ
ก็ของพี่เขาเฝ้าป่าไงมันก็เดินได้ ดูพี่น้อง นะครับ ให้ดูนิดหนึ่งเป็นหุบเป็นเหวเป็นร่อง นะครับโอ้โห แล้วเราต้องข้ามตรงนี้ด้วยนะ ข้ามได้นะพี่นะ เอ้ย โอ้โหเป็นสะพานหินเล็กๆเอ้ยเอ้ย เอ้ย เดี๋ยวนะพี่ อึ๊บรอดมาได้แล้ว โอ้โห คือตรงที่เขาถ้ำพังลงมาตอนนี้เรามาอยู่ข้างบนพี่น้อง ข้างล่างก็เป็นหุบเหวแล้วนะครับ พื้นที่ที่ไกลลิบๆคือพื้นที่ที่เราเข้าไปเมื่อสักครู่นะครับ ตรงนี้เป็นหุบเป็นโพง ตามที่เคยบอกอย่าเข้าใกล้พี่น้องอย่าเข้าใกล้ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ ไม่เชี่ยวชาญชำนาญในการเดินป่า อย่านะครับขอร้องว่าอย่า
ระวังหน่อยระวังหน่อย
ฮะ
ตรงนี้ระวังลื่นหน่อย
ไหนพี่
ตรงนี้
ลื่นเลยใช่ไหม
มันระวังระวังหน่อย
เดี๋ยวนะ ครับ อ๋อตรงนี้มันโอ้โหไม่ธรรมดานี่พี่รับมีดผมไป โอ้โห เอามีดไปก่อนล่ะ เดี๋ยวนะครับ เฮ้ย ต้องถือกล้องเลยแหละพี่ ทางนี้ สำคัญไม่อยู่นะเนี่ยเพราะน้ำหนักเยอะ
มานี่มานี่
ปึ๊บเอ้ย
ก้าวมานี่ <laughs> ก้าวมาตรงนี้
โอ้โห เนี่ย รองเท้าพวกนี้ลื่นด้วย
นะ
โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่ลงไปเลยก็ได้ถ่าย พี่ลงไปก่อน โอ้โหอย่างนี้เราต้องเดินอีกเป็นชั่วโมงใช่ไหมพี่ถึงจะถึง
ได้ได้
จะ ลงไปพื้นราบอ่ะ
ชั่วโมง
โอ้โห พี่น้องเอ้ยลิ้นห้อยเลย โอ้โหโห ถ้าไม่ได้พี่เขามานะครับเรียบร้อย วันนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ ฝนก็ปล่อยๆ ข้างหน้าเราที่เห็นลิบๆนะครับคือภูเขาอีกลูกหนึ่ง นะครับเราจะต้อง ไปลงพื้นราบที่นู่นพี่น้อง ไม่ได้ลงตรงนี้ตรงนี้มันตีนเขาแล้วเราต้องเดินลงไปในหุบ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าลงหุบอยู่ จากนั้นก็ต้องขึ้นไปที่ เขาเรียกว่าบนภูเขาแล้วก็ลงไป ถึงจะเข้าถึงพื้นราบ สภาพผืนป่าแถบนี้ ก็ยังคงอุดมสมบูรณ์นะครับแต่มีพวกหลืบหินซอกเล็กซอกน้อยโหเยอะพี่น้อง
อันนี้
นะครับ
เราลงมาเราเห็นต้นจันผานะใบยาวๆเนี่ย
อ๋
จันผาเนี่ยเป็นไม้ในตระกูลของวาสนาเป็นไม้มงคลตอนนี้ไปปลูกตามสวนหย่อมกันเยอะ
ออันนี้ก็ใช่นี่พี่นี่
ใช่ครับของพวกนี้
ไอ้พวกอาหารไดโนเสาร์ใช่ไหม
ใช่
โอ้
อยู่ในยุคของดึกดำบรรพ์พวกนี้
โห นะครับโอ้โหมีเยอะนี่พี่ป่าแถบนี้
เยอะ
มีหน้าบอกว่าเป็นป่าไดโนเสาร์เป็นป่าโบราณ
เป็นป่าโบราณ
สมัยก่อนไอ้พวกไดโนเสาร์นี่มันกินพืชอันนี้
ที่นี่เขาจะตั้งชื่อไว้ให้ป่าดึกดำบรรพ์เลยนะ
อ๋อครับ
เพราะจะ มีต้นไม้อยู่3 ชนิดที่เป็นไม้ดึกดำบรรพ์ก็คือต้นจันผา
ครับ อ๋อ
ต้นปรง
ครับ
แล้วก็สลัดได
อ๋อ
สลัดไดเนี่ยมันจะต้นคล้ายๆกระบองเพชรถ้าคนไม่รู้ก็นึกว่ากระบองเพชร
มันอยู่นานไหมพี่
นานอายุก็ประมาณสัก
อายุของเขา
300-400 ปี
300-400 ปี
ใช่
แล้วต้นนี้แหละพี่ต้นนี่
ต้นจันผาต้นนี้
ต้นจันผาเนี่ย
ก็ประมาณ400-500 ปีนะ
โอ้
แต่ละต้นเนี่ย การเจริญเติบโตเขาช้ามาก
อ๋อ
นะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้
ครับ เพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยหมายความว่าไอ้ไดโนเสาร์มันตายแต่ต้นไม้มันไม่ตายตาม
ต้นไม้มันตายแต่มันก็จะมีเกิด ใหม่เรื่อยๆเดินมา
อ๋อครับพี่ ครับเราต้องลงนะครับตอนนี้เราก็ พี่เขาพาไปทางนั้นนะครับ เดี๋ยวนะต้องเดินอ้อมแล้วพี่น้อง นะครับอึ๊บต้องเดินอ้อมถ้าไม่อ้อมไม่ไหวมันชัน นะครับเดี๋ยวพุงเพิงไป ทับกับก้อนหินแล้วก็จะยุ่งเลย นะครับอึ๊บ
ตัวนี้3 ปีเนี่ยเนาะ ตัวนี้3 ปี
นี่พี่ ต้นนี้
3 ปี
อายุเพียง3 ปี
อันนี้เพิ่งจะเกิดใหม่
3 ปีได้เท่านี้
อันนี้ต้นเกิดใหม่
โอ้โห
อ้าวหลุดเลย
ครับ
อันนี้เกิดใหม่
ต้นจันผา
เป็นลูกจันผาที่เกิดขึ้นมาใหม่
ครับ อ๋อ
เราจะเห็นเนี่ยแม่เขาบางทีนะมันเริ่มตายที่เราเห็นล้มๆเนี่ยคือต้นจันผาล้มทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ
ก็คืออายุเขาเยอะเขาก็จะผุตาย
อ๋อครับพี่
แล้วลูกเขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่
ครับ เราต้องเดินมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือเนาะ ครับ
เห็นไหมระดับเนี้ย3 ปีทั้งนั้นเลย
ครับ ทิศที่เรากำลังมุ่งหน้าไปใช่ทางทิศเหนือไหมพี่ตอนนี้
ที่เหนือครับ
อ๋อเป็นทิศเหนือ
เมื่อกี้เราขึ้นไป
เพราะว่าการเดินป่าให้พี่แนะนำให้พี่น้อง FC ณตรงนี้เลยว่าการเดินป่าเนี่ยควรจะมองอะไรเป็นหลักครับพี่เดี๋ยวพี่หันมาเลยนะครับ
เราต้องจำทิศให้ได้เลยหนึ่ง
แนะนำ ครับ ครับ
นะ สองเราต้องจำยอดเขาให้ได้
อ๋อครับ
สภาพพื้นที่เราต้องดูบริเวณข้างเคียงให้ได้ลำห้วยอยู่ตรงไหน
ครับ
มันจะมีร่องไปทางไหนอย่างเงี้ยเราต้องจำให้ได้
ถ้าเราอยู่บนยอดเขานี่จะเอาอะไรเป็นเกณฑ์พี่
ถ้ายอดเขาเราต้องจำทิศนะ
ครับ
คือเราขึ้นด้านไหนเนี่ยเรามาทิศไหนเราก็พยายามจับทิศตรงข้าม
โอ
แต่ถ้าอยู่ใน้ระยะเดียวกันเราก็หา
ครับ
บางทีเราใช้สังเกตจากเงาตัวเอง
ครับ
นะ ถ้าเราเข้าก่อนเข้าเราดูปุ๊บเนี่ยเรามุ่งหน้าไปตะวันตกเงาเราจะไปตะวันตก
ครับ
ตอนเช้าถ้าบ่าย เราก็ต้องเดินตามเงาเรากลับ
อ๋อวิธีการคือในลักษณะที่เรายังไม่มีเขาเรียกว่าแผนที่เข็มทิศ
ใช่ครับ ไม่มีแผนที่หรือไม่มีอะไร
วิธีสังเกตการเดินป่าของพรานในอดีต
ง่ายๆใช่ง่ายๆครับ
อ๋อ ครับ
ใช้หลักการตรงนี้ได้เหมือนเดิม
ครับ อ๋อพี่น้องหลายคนหลายท่านฟังไว้นะครับเวลาเข้าป่าหากหลงทางหรือว่าหลงทิศนะครับ เบื้องต้นให้จำทิศทางว่าตนเองนั้นยืนอยู่ในทิศทางไหน
เรามุ่งหน้าไปทางไหน
อ๋อเรามุ่งหน้าไปทางไหน
ครับ
มุ่งหน้าไปทางทิศตะวัน ตกอย่างนี้นะครับก็แปลว่าเรายืนอยู่ทางทิศตะวันออกอ๋อ
เงาเราก็จะไปตะวันตก
ครับพี่ ครับ
เราก็เดินมุ่งหน้าตามเงาเราไปพอตอนบ่ายเราจะกลับเราก็มุ่งหน้าตามเงาเรากลับ
อ๋อ
นะครับ
แล้วในลักษณะที่อยู่ในป่าดงดิบมันมองอะไรไม่เห็นจะเดินยังไงพี่
เราพยายามหายอดเขาสังเกตดูตามยอดเขาที่เรา ขึ้นไปได้เราดูแนวยอดเขาทั้งหมดว่าแนวเขาลูกเนี้ย เขาลูกนะมันอยู่ตรงไหน เราต้องจำลูกเขาว่ายอดเขาลูกนั้นมันเขาไหนเขาอะไร
อ๋อ อ๋อ อ๋อไม่ใช่ว่าเดินสุ่มสี่สุ่มห้า
เราก็จะรู้ เราไม่เดิน
อ๋อ
เพราะผมเองผมก็ยังโดนมาเลย
ครับพี่ อ๋อครับพี่
บางทีเราเดินไป เพลิน
อ๋อครับ
เดินเพลิน
ครับ
ก็เลย ลืมตัวเองว่าไปทางไหน
ครับ ก็ไปเคยไปหลงป่าไหม
เฮ้ยผมก็เคยครับ
โอ้หลงอยู่กี่วันครับพี่
ตอนนั้นผมหลงอยู่พักหนึ่งคือผมจำทิศไม่ได้
อ๋อครับ
มันอยู่ในที่โล่งเกินไป
ครับ
ผมก็เลยเดินหาที่โล่ง
อ๋อ
หาที่โล่งก็เดินดูแนวเงาของเรา
ครับ แล้วไอ้ความลี้ลับความอาถรรพ์ของผืนป่าตามตำนานที่คนเฒ่าคนแก่พรานป่าต่างๆเขาเล่ามาเนี่ยในแง่คิดมุมมองของพี่เป็นไง
ถ้า ที่นี่นะครับ
ครับ
ถ้าที่เนี่ย คนถือเก่งอวดดีจะเจอหลงทุกราย
ครับ ถ้าถือดี
ใช่ครับ มันมีสิ่งลี้ลับ
อ๋อครับ
บางคนมาพูดโอ้ยป่าแค่นี้กูเดินยังไงก็ได้
ครับ
พักเดียวแหละหลง
อ๋อครับ เพราะฉะนั้นการเข้าป่าแนะนำว่า
อย่านะครับอย่าไปลบหลู่
อ๋อ
อย่าลบหลู่
อย่าลบหลู่อย่าดูหมิ่นเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง
ใช่ครับ
อ๋อให้ทำตัวให้อ่อนน้อมถ่อมตนอย่าถือดีอย่าอวดเก่งว่างั้นเถอะ
เก่ง
อ๋อครับพี่ ครับพี่น้อง FC ของผมจะได้ ครับเรียนรู้การเดินป่าไม่ใช่ว่าโอ้ยมาเดินป่าแล้ว ลุงนนท์พาเดินป่ากับพี่พานแต่ว่าไม่ได้ให้พี่พานแนะนำเรื่องราวเหตุการณ์การเดินป่าว่าเป็นแบบไหนเดินยังไงเดินแบบไหนไม่หลงป่าไม่หลงทิศ